ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube บ่าวโรจน์อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้มีคำตอบอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับยางพารานะครับ คือมีเพื่อนๆหลายท่าน ถามบ่าวโรจน์มานะครับ ว่าบ่าวโรจน์กรีดยาง กรีดแบบไหน1พัก1 2พัก1 3พัก1บ่าวโรจน์ตอบไปเลยนะครับ บ่าวโรจน์กรีดตอนนี้ก็คือ1พัก1นะครับ สาเหตุที่กรีด1พัก1เพราะว่าเคยลองมาแล้วว่า กรีด2พัก1แล้วมีดที่2นั้นไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ บ่าวโรจน์มียางปลูกอยู่ด้วยกันเนี่ย 2,000 ก็คือ251แล้วก็600นะครับ ถ้ากรีด600 1พัก1น้ำยางจะออกดี ปกตินะครับทั่วๆไป แต่ว่าบ่าวโรจน์ก็เลยมาลองกรีด แบบ1พัก1ปรากฏว่า มีดที่1ออกดีมากนะครับ แล้วก็มีดที่2ไม่ค่อยออกก็คือคนละเรื่องเลยครับกับมีดแรกก็เลยตัดสินใจกรีด1พัก1นะครับ อีกอย่างก็คือยางจะได้มีเวลาพัก นะครับ มีด ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ได้ผลิตน้ำยางได้ทำการสังเคราะห์แสงได้ มีกระบวนการอย่างอะไรต่อมีอะไรเนี่ยครบถ้วน1วันนะครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกกรีด1พัก1นะครับส่วน หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า บ่าวโรจน์ ทายาหรือเปล่า บ่าวโรจน์เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วบ่าวโรจน์ตอบไปแล้วว่า เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยเคยใช้ยาเร่งนะครับ เหตุผลที่เลิกใช้เพราะว่า ยางบำรุงดีๆแล้วเนี่ย ดูแลรักษาดีๆนะครับให้ปุ๋ยให้อาหารมันดีๆแล้วเนี่ย อายุครบอายุได้มันก็ออกของมันปกตินะครับเนี่ยอย่างบ่าวโรจน์ทำอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นถามว่าบ่าวโรจน์ทายาเร่งอะไรเนี่ย ก็บ่าวโรจน์ตอบได้เลยว่า บ่าวโรจน์ไม่ได้ใช้นะครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้นนะครับที่อยู่ในไร่นี้นะครับใบยางก็จะสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เวลากรีดของบาโรดก็เวลาปกติทั่วๆไปก็คือตี 2นะครับไปจนถึงตี 4ตี 5นะครับเดี๋ยวมาดูยางนะครับวันนี้ ว่ามีดแรกหลังจากที่ฝนเพิ่งหยุดเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้ต้น มีโอกาสได้เข้ามากรีดนะครับต้นแห้งพอดีนะครับ ก็เลยเข้ากรีดหลังจากที่ฝนหยุดไปเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามีดแรก บาโรดจะได้เท่าไหร่วันนี้จะหยอดกรดด้วยนะครับไปครับ อันนี้หยอดกดไปแล้วนะครับ ถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ ถ้วยใหญ่อยู่ครับ อันนี้คือมีดแรกนะครับ สำหรับ ในรอบ หลังจากที่ฝนหยุดนะครับ บ่าวโรจน์กรีดวันนี้ก็คืนนี้ก็พักนะครับ เป็นระบบ1พัก1นะครับลองมาหมดแล้วครับบ่าวโรจ อันนี้เฉพาะสวนของบ่าวโรจนะครับ เป็น 1,251 แล้วก็600ปนกันแต่จริงๆแล้วทดลองดู 1,600 น่ะ กรีด1พัก1นะครับโดยไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยนะครับไม่มีสารเร่งไม่มีอะไรเนี่ย1พัก1น้ำยางจะออกดีสำหรับ 1,600 นะครับทีนี้ของบ่าวโรจนั้นมันจะมีปนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น251แล้วก็600 600จะเยอะกว่านะครับแล้วก็251ก็จะน้อยกว่า ก็เลยตัดสินใจเลือกกรีด1พัก1ตาม 1,600 นะครับแต่ปรากฏว่า ก็ออกเหมือนกันนะครับก็คือ1พัก1ได้น้ำยางปริมาณเท่านี้นะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าทายาเร่งก็ มีดเดียวก็จะเต็มถ้วย 1,500 ซีซีเนี่ย แต่อันนี้ไม่ได้ใช้สารเร่ง น้ำยางก็จะได้ประมาณเกือบเต็มถ้วยนะครับ อันนี้คือกรีด1พัก1นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็ยังมีอยู่นะครับฝนตกไป เพิ่งหยุดไปเมื่อคืนนี้นะครับได้ มีโอกาส เข้าสวนยางนะครับ ยางก็ต้นแห้ง แล้วนะครับ ยางก็ต้นแห้ง ดีแล้วบ่าวโรจก็ได้เข้ากรีดเมื่อคืนนี้นะครับ มีดแรกนะครับหลังจากฝน ชะงัก ไป เพิ่งได้เข้ามีดแรกนะครับในรอบ หลังฝนตก จะเข้าหนาวนะครับแต่ยังมีฝนอยู่ อันนี้มีดแรกนะครับ ถ้วยขนาด 1,000 ซีซีนะครับ ขณะนี้เวลา 9:40 น.จะมาหยอดกดเด้อพี่น้องครับ อันนี้ถ้วย 1,500 นะครับ เกือบครึ่งถ้วย สำหรับมีดแรกนะครับปกติถ้วยนี้ก็จะได้ ต้นนี้ก็จะได้ประมาณ3มีดเต็มนะครับ <coughs> 3มีดเต็มถ้วยนะครับ อันนี้มีดแรก ก็ถือว่า พอใช้ได้ครับสำหรับ เที่ยวนี้ นะครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะขออนุญาตหยอดกรดนะครับ หยอดกรด อัตราส่วนของการผสมก็คือ 1 ขวดนะครับ 1 ขวดน้ำกรด ต่อน้ำ5 ลิตรนะครับ ของบ่าวโรจน์ เสร็จแล้วก็ คนให้ทั่ว อุปกรณ์การคนก็บ่าวโรจน์ใช้ธรรมดานะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ ใช้ไม้ธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ แต่ก็คนให้ทั่ว เพื่อเพิ่ม น้ำหนัก ถ้าเราคนไม่ทั่วแล้วก็ ไม่ข้นไม่แห้งดีเนี่ย มันก็จะ เป็นอากาศฟองอากาศนะครับ เราจะทำให้ น้ำหนัก ยางพารา เราเบานะครับ ถ้าไม่พอก็ใส่น้ำเข้าไปอีกนะครับ ใส่น้ำกรดเข้าไปอีก จนกว่าจะข้นนะครับ บ่าวโรจน์ก็จะทำอย่างเงี้ยประจำนะครับ น้ำหนักของยางพาราที่ ได้ก็จะ มีน้ำหนักดี ก็ขึ้นอยู่ที่ปริมาณนะครับว่า น้ำยางเรา ข้นดีไหม นะครับ ถ้าน้ำยางเราข้นก็น้ำกรดก็ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วบ่าวโรจน์ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เพราะ ยางของบ่าวโรจน์ค่อนข้างข้นนะครับ อันนี้คือ มีดแรกนะครับ ก็ยังหยดอยู่นะครับบ่าวโรจน์มาหยอดกรดนะครับ ต้นที่ออกแต่ต้นที่ไม่ออกก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้นที่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็ดูแลปกตินะครับ ใบก็เขียวปกติ แต่จำนวนการไหลของน้ำยางก็ได้มีดแรกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับต้นที่ไม่ออก แต่ต้นที่ออกดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ เต็มถ้วยมีดเดียวนะครับ ถ้วย 1000 ซีซี ต้นสมบูรณ์ ต้นใหญ่นะครับ ก็จะออกค่อนข้างดีหน่อยนะครับ อันนี้มีดเดียวพร้อมกันนะครับ ก็ เกือบเต็มถ้วยนะครับ เกือบเต็มถ้วยเลย นะครับ เกือบเต็มถ้วยเลยนะครับ ต้องคนให้แน่นๆ อันนี้มีเดียวนะครับสำหรับ ต้นนี้ ยางสมบูรณ์นะครับยาง โตส่วนใหญ่แล้วจะออกประมาณนี้นะครับ มีดเดียวนะครับ ครับสำหรับ สรุปก็คือที่สวนบ่าว.โรจนะครับ ก็จะใช้ระบบการกรีดแบบ1พัก1นะครับ ส่วน เพื่อนๆนะครับหรือสมาชิกที่เพิ่งจะกรีดยางใหม่นั้นก็ต้องมาทดลองดูต้องมาดูด้วยสาเหตุอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นพันยางอย่าง600เนี่ยจะกรีด1พัก1นี่บ่าว.โรจเชื่อว่าจะออกดีนะครับแต่ในกรณีของบ่าว.โรจนั้นปลูกปนกันนะครับสวนบ่าว.โรจก็จะมี600แล้วก็205 251นะครับก็เลยเลือกกรีด เนื่องจาก600ในสวนบ่าว.โรจมันเยอะกว่านะครับก็เลยเลือกกรีดตาม600นะครับก็คือ1พัก1ก็จะออกดีนะครับย้ำนะครับไม่ได้ ใช้สารเร่งนะครับก็กรีดปกติธรรมดาก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ